เราโชว์พริกมา
พริกหม่าล่า กินหม่าล่ากัน
แล้วเขาจะทำรีวิวให้นะคะ
อืม
สามชั้นนะคะ
อืม อืม
คือถ้าไม่มียุงเข้ามันก็จะไม่โดนไอ้พวกเนี้ย
ไม่เผ็ดนะ อืม
ค่อนข้างที่จะเผ็ดนิดนึง
หม่าล่าจีโน่
นี่รสชาติเผ็ดนะคะเผ็ดเผ็ด
หน่อยแต่อร่อย
แค่น้ำซุปหม่าล่าก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรก็ได้แล้วนะคะ
ไม่ต้อง ใช่ ใส่แค่น้ำซุปมันลงไปเนาะเพราะว่าซื้อมาเป็นแพ็คก็
ใช่ค่ะ
ใส่ปุ๊บก็กินได้เลย
ใช่ กุ้งนะคะกุ้ง
อืม
กุ้งอร่อย เผ็ดนะคะ
อืม บอนชีสนี่ ข้างในมันร้อน
ข้างในมันจะร้อนอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
นี่ ผักสลัดนะคะ เราเรียกมันว่าอะไรนะคะ
น้องเขียว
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 น้องเขียวนะคะ
ร้อนมากอืม อืม
มันฝรั่งนี่จะต้องใส่แบบ
อืม
ไม่นานเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มัน
อืม
ละลายหมดแล้ว ค่อนข้างที่จะมีรสชาติเผ็ดนะคะ
หมูใส่ไหม
เอาหมูให้หมดก่อน
ก็ กินให้หมดก่อนนะ
เพราะว่ามันเยอะมากเลย
อืม อ่า
นี่ค่ะ
เอาผักใส่
สามชั้น
ไม่ชอบกินผัก
แบบถ้าใครแบบชอบกินแบบ หมูที่มันแบบ ไม่ติดคอนะคะ ก็เลือกสามชั้นได้
อืม อืม ปลูกป่าในหม้อ
ใช่ค่ะ
เอาจุ่ม อร่อย อร่อยมาก
นี่ไงมันนะคะมัน เกือบละลายหายไปน้ำซุปแล้ว
จุ่มน้ำ
ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เต้าหู้แบบนี้เราต้องผ่าก่อนนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ เป็นอันตรายต่อ ข้างในปากเรา
ในปาก
เพราะว่ามันจะแตกในปากนะคะ
อืม
ค่ะข้างใน นะคะเนื้อน่ากินมากอร่อย
อืม
เผ็ดนะคะ
สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆใส่นิดนิดค่ะ
แต่ถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ดก็ ใส่นิดๆ แต่ถ้าคนชอบเผ็ดก็จัดเข้าไปเลย ถึงเครื่องถึงขิงแน่นอนอันนี้ ในรสหม่าล่าของจริงเลยอันนี้
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะที่จีนเป็นหม่าล่าเก้าหลุมเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รสชาติคล้ายๆกันเลยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันนะคะ
อยากให้รีวิวกินอะไรก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวจะ ทำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ค่ะ นี่สามชั้นนะคะโอเคนะคะวันนี้ เราจะลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนไป เห็ด
น้องเห็ด แล้วก็ตามด้วยน้องเขียว